อันตัวหน่วยแก้บ่ต้องเอาเลยแม่
ฮะนี่ฮะ
นะ
เอาเมิดวะอืม
เด็กคุณ
นี่
จะบอกยาวๆนี่นะ
อันอันนี้บุญยาวปานใด
ว่ะอืม
เบิ่งมักถั่วกำลังเป็น
อ๋อ
มักถั่วยาวๆบักงามๆมักถั่วซิโซให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
ยาวๆเลย โอ้นสิเจ้าเอ้ยนะ ว้าว
โอ้โห
เท่าแล้วตัวนี้
เป็นโค้ง
สิเป็นแนวละ อืมเจ้าเบิ่งมะกาเฟมะกาเฟ
มะกาเฟกระดกดกกาเฟดกดก
อืมมะกาเฟต้นเดียว ปีหน้าบ่ได้ซื้อกาแฟเลย
สั่งอาราบิก้า
โอ้มะเพชร
เบิ่งดูหันพี่น้อง มักเพชรนั่นบักหลายๆนี่
แม่นี่นะเก็บเนื้อยังๆดูมันเป็น
เอออันนี้อันนี้มักเพชรตัวอันแม่เอาอยู่ตลาดมาปลูก อันนี้มักเพชรอันน่ะ มักเพชรไอ้แม่เอามาปลูกอันนี้ สูสู
นะ ว้าวพี่น้องนี่สุเจ้าเอ้ยคุณน่ะมะเพชรนะ
เป็นงูน